โอ้โหวายลงสวยจ้าอ้าวไม่เกลือแล้ว โอ้โหรอบแรกจัดมาเต็มๆเลยค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความชอบส่วนตัวในการเสี่ยงโชค ผู้ที่มีปัญหาด้านทุนทรัพย์ และผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเล่นตาม เตือนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับเจ๊สวยเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะวันนี้ก็พาเพื่อนๆวนกลับมาเกมเดิมของเราเลยก็คือมาจองเว1นะที่กลับมาเล่นวันนี้เพราะว่าก่อนเล่นมีการเช็คสูตรสแกนสล็อตด้วยนะจ๊ะแล้วก็ เปอร์เซ็นต์เกมนี้มันมีโอกาสที่จะได้เยอะเราก็กลับมาเกมนี้สิจ๊ะ มาวันนี้ทุนที่มีมาแค่214 บาทจะ bet มันที่9 บาทก็พอเนาะ bet น้อยจ้ะเพราะว่าทุนน้อยไม่กล้าเล่นเยอะเลยช่วงนี้มาจองมันยิ่งไม่ค่อยแจกนะแต่ว่าดูซิเปอร์เซ็นต์มันขึ้นมันจะแจกให้เราเท่าไหร่นะ กดไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่าวันนี้อ้าว มีไหมล่ะ อะไรวะอ้าวเข้าแต่หัววันเลยจ้า อ่ะ12 ครั้งลุ้นสีเข้าแต่หัววันแบบนี้โอกาสเกลือมีเยอะมากพูดเลย โอ้โหวายลงสวยจ้าอ้าว ไม่เกลือแล้ว โอ้โหรอบแรกจัดมาเต็มๆเลยค่ะ ให้มันได้แบบนี้นะจ๊ะหูเลิศ super mega จ้าเป็นพันเด้อ นึกว่าจะเกลือเพราะส่วนมากฟรีเกมเข้าเร็วมักจะเกลือนะจ๊ะ1,045 บาทสำหรับฟรีเกมรอบแรกโอ้ สูตรวันนี้มันดีจริงๆ อะไรไปยาวๆเลยค่ะวายลง วายมาไกลวายมาไกล
4倍，2倍。
ดูซิว่ารอบที่เหลือจะแจกไหมเพราะว่าแจกเยอะแต่รอบแรกเลย ไว้ลง ไหลสวยคูณสี่ เอ้ยไม่ถึงคูณ6ได้บิ๊กวินเข้าอีกแล้วนะจ๊ะ อ้าว360 บาท มันดีเว้ยมันดีเว้ย จะแจกไหมเนาะรอบที่เหลือ เอาไหลสิเจ้าวายลง2ตัวแบบนี้ วายแถว3โอ้เสียดาย ไม่ได้แล้วรอบสุดท้ายโอ้เป็นฟรีเกมที่เข้าเร็วแล้วก็ปังนะจ๊ะ 1,495 บาท เพิ่ม bet ไปเลยสิจ๊ะรออะไรกำลังมาขยับ bet มันสักนิดนึงเป็น20 บาทนะจ๊ะ ดูสิว่า ยังจะแจกเราอยู่ไหมนะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูเจ๊สวยเป็นครั้งแรกนะจ๊ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็ใครอยากได้สูตรสแกนสล็อตที่เจ๊สวยใช้นะจ๊ะสามารถขอเข้ามาได้จากกติกาเลยก็คือกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เด้อแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาทางไลน์นะส่วนไลน์เดี๋ยวปักไว้ให้คอมเมนต์ข้างล่างนะจ๊ะ ขอกันเข้ามาได้เลยนะ ยังมีแจกกันอยู่เรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับสูตรสแกนนะ แต่ก็ทำตามกติกากันนิดนึงเนาะทำให้มันครบถ้วนด้วยนะจ๊ะเอ้ย เพิ่ม20 บาทแล้วมันจะไปให้เราไหม แอบลุ้น เอาเข้าอีกไหมล่ะเอ้ยไม่เข้า โอ้กำลังจะลุ้นว่าเข้าอีกไหมล่ะ ไม่เข้านะจ๊ะนึกว่าจะ นึกว่าจะเข้าให้แบบ2 รอบอะไรอย่างงี้ไม่มี อ้าวมาอักษรจีนไว้โอ้วายมาไกล วายลงแบบนี้ไหลจ้า กดยังกดไปเรื่อยๆแจกกระจุบกระจิบ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนอยากทราบว่าเจ๊สวยเล่นเว็บอะไรนะจ๊ะแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวบอกนะเว็บนี้พูดเลยว่าเล่นแล้วก็ไม่เคยโกงนะไม่เคยมีปัญหานะเชื่อถือได้เชื่อถือได้พูดเลย มีแอดมินบริการ24 ชั่วโมงเลยเด้อ ไม่ต้องห่วงมีปัญหาตอนไหนไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีคนตอบนะจ๊ะมีคนตอบตลอดนะ เฮ้ยสวย เอ้ยดูดคืนหรือเปล่าคะ ช่วงนี้มาจองหนืดจริงๆนะ เล่นไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ด้วยเจ๊สวยไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นด้วยเพราะรู้สึกว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยแจกก็จะพักเกมนี้ไป ช่วงนึงอยู่เหมือนกันนะ อ้าวลงมา2 ตัว ฟรึบเอาไหลมีไหมลุ้นไหลสิจ๊ะไหลต่อ ขอ scatter อีกตัว โอ้ยไม่มี เอาอะ โอ้ยไม่มีลายเลย เฮ้ย มาแบบยั่วๆ โอ้ กำไรกำลังลดไปนะจ๊ะจริงๆแนะนำเพื่อนๆเลยอย่าเล่นแบบนี้นะถ้าได้แล้วก็หยุดเถอะอย่าไปดันต่อนะมันอาจจะทำให้เราเสียได้นะจ๊ะไม่แนะนำให้เล่นตามเจ๊สวยเด้อแล้วก็คลิปนี้จัดทำขึ้นให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงนะเอ้ยสวย ไม่ถ้ามีปัญหาด้านทุนทรัพย์นี้ไม่แนะนำให้เล่นเลยนะจ๊ะ หรือว่าบางคนใช้เทคนิคนี้ก็ได้เล่นก่อนให้ได้แล้วก็ไปถอนทุนก่อนถอนทุนคืนแล้วก็เอากำไรที่เหลือมาเล่นอันนี้ก็ได้นะจะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่ทำให้เราไม่ขาดทุนนะ อ้าวเงียบ เอาเงียบยังไงก็ถือว่ายังได้นะจ๊ะยังมีกำไรเด้อ โอ้เข้าไปเรื่อยๆเงียบจริงๆมาจองช่วงนี้นืดสมคำล่ำลือ นิ่งไปเลยจ้า วายไหลไป มีอีกตัวไหม scatter ขออีกไม่มีเฮ้ยมีให้ลุ้นอีกไหม อ้าวไม่เข้าจริงๆ อ่ะแตกสักช็อตแตกสักช็อต แตกสักช็อตจะพอละ ไหลไป อุ้ยไหลต่อจ้าคูณ5ถึงไหมล่ะ เอาถึงเว้ย ย้ำไหมเอ้ยไม่ย้ำเอา big win เข้าแล้ว เท่าไหร่642 บาทอุ้ยพอดีกว่าเพราะว่าได้มาแล้วนะจ๊ะตอนนี้ได้มา 1,500 แล้วเด้อรวมทุนด้วยพอก่อนดีกว่าเพราะว่ากลัวมันดูดกลับนะจ๊ะถ้ายังไงเจ๊สวยก็ขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย